เบิ่งสองคนนี่พี่น้อง สองคนนี่เฮ็ดหยังกัน ทำอะไรกัน ฮะ ทำอะไรกัน มีมีมี Sì, ma มีมีมี Eh?
Ancora lavora domani?
Sì. เบิ่งปู่กับย่าพากันทำความสะอาดอยู่พี่น้อง ลิลลี่ มีมีมี ไอออกฮวนๆพี่น้อง เบิ่งค่ะ สีสันหน้าตา เป็นตาแซ่บหลายหลายพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ กำลังเห็นพ่อปู่ตัดกิ่งใบฟีกีเนาะค่ะเนาะ หรือว่าใบบักเดื่อฝรั่งพี่น้อง เดี๋ยวเอมมี่กะสิไปเก็บใบบอกใบไม้ซอยเพิ่นจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิเก็บบักฟีกีพร้อมจ้ะ จ้า ตอนนี้กะเดี๋ยวไปหาพ่อปู่ไปซอยงานเพิ่นจักหน่อยจ้ะ แล้วกะไปเก็บบักฟีกีพร้อม เพราะว่ามันกำลังจะเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ได้ตัดแต่งกิ่งไว้สำหรับปีหน้าเนาะค่ะเนาะ คันเฮาบ่ตัดตอนนี้หน้าหนาว ใบเขาก็จะร่วงจะหล่นลงมา เฮ็ดให้สกปรกเนาะค่ะเนาะ คันเฮาตัดตอนนี้ก็สิเฮ็ดให้ใบมันเหลือหน่อยเนาะค่ะเนาะ ส่วนที่เหลือก็สิเหลือหน่อยนึง เวลาหน้าหนาวเนาะค่ะ เพิ่นก็จะเหลืองแล้วก็แห้งร่วงหล่นลงมาเนาะ เฮาก็ค่อยเก็บค่อยกวาดไปจ้ะ นี่ล่ะค่ะ เอมมี่ก็ซอยเพิ่นจั่งซี้ค่ะ มีหยังให้เฮ็ดก็เฮ็ดไปซอยกันเนาะ ยามอันว่างๆ นั่นล่ะ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งต่างแดน บ่ได้อยู่สุขสำบายคือเพิ่นดอกค่ะ อยู่บ้านนอก บ้านนอกก็ใช้ชีวิตแบบง่ายๆเนาะค่ะ มีหยังให้เฮ็ดก็เฮ็ดไปค่ะ งานบอกงานบ้านก็เฮ็ด งานนอกก็เฮ็ด เฮ็ดเบิดค่ะ คันมีงานอิหยังให้เฮ็ด <laughs> ขอแต่มีเงินเนาะค่ะเนาะ เขาจ้างอิหยังก็ไปค่ะ มื้อใดว่างก็เฮ็ดงานเลาะบ้านคือจั่งที่เห็นนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้สามีอยากกินพิซซ่าค่ะ แต่ว่าบ่มีชีสเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอมมี่ก็ได้นวดแป้งไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งไปเฮ็ดพิซซ่าแบบบางๆ สไตล์บ้านๆของเอมมี่นำกันเนาะจ้ะเนาะ จ้า เดี๋ยวพามาเบิ่งพ่อปู่ตัดกิ่งฟิกีจักหน่อยค่ะ เบิ่งค่ะ เพิ่นเฮ็ดกรรไกรแบบยาวๆ แหมจ้ะ เพิ่นบ่ได้ใช้มีดคือบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ อยู่ต่างแดนเพิ่นก็ประดิษฐ์คิดค้นอิหยังขึ้นมามากมาย เพื่ออำนวยความสะดวกเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีต้นไม้สูงๆ ก็ใช้แบบนี้สบายเลยค่ะ
สุกแล้วนะ สีเหลือง แล้วก็ข้างในอีกพี่น้อง ข้างในพุ้น ทางนี้ก็มี แล้วก็อีกหลายๆ ค่ะ ต้องใช้บันไดปีนทั้งนั้นเลยพี่น้อง
จ้า ตอนนี้ Ammy ก็กำลังปีนบันไดเก็บบักเดื่อฝรั่งค่ะ แม่ย่าเห็นก็เลยว่า โอ้ย อย่าสิขึ้นไป ย้านตก เพิ่นว่า <laughs> มาสอดแนมตลอดค่ะ เพิ่นย้านเฮาตก ย้านเฮาเจ็บ ย้านเฮาเป็นนะแม่ค่ะ แต่ว่าพ่อปู่นี่เพิ่นจะฮู้เนาะว่า Ammy นี่เซียนแล้ว ขึ้นต้นไม้นี่เพิ่นบ่ย้าน <laughs> แม่ย่านี่ย้านฮ้องตายโกกๆ อยู่ <laughs> นี่แหละค่ะ Ammy ก็ปีนฮอดต้นไม้พุ้นเด้อค่ะ ปีนขึ้นไปเอาข้างบนพุ้นละ บ่ย้านหยังดอก เพราะว่าแต่น้อยก็เคยขึ้นต้นไม้เนาะ ปีนกกบักขาม ปีนกกบักม่วงนี่ โอ้ย สุดยอดนี่แหละค่ะ ตอนนี้ฟิกีกำลังจะเบิดแล้วค่ะ ก็เลยหาแซ่บเนาะค่ะเนาะ เก็บได้หน่อยนึงค่ะ เอาไปปั่นกันกินเนาะค่ะ ตามที่เห็นนี่ละจ้ะ จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดพิซซ่าเนาะค่ะพี่น้อง พิซซ่าโฮมเมดค่ะ ทำเองเนาะค่ะ สูตรนี้บ่มีการชั่งการตวงค่ะ กะด้วยสายตาเนาะค่ะ ผลออกมาสิเป็นจั่งใด จั่งรอชมนำกันจ้า จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมแป้งพิซซ่าอีกเนาะค่ะเนาะ สิเฮ็ดพิซซ่าขาวค่ะ หรือว่าพิซซ่าใส่หอมหัวใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็โรสมาริโน่เนาะค่ะ ตามที่เฮามักกินเนาะค่ะ แต่งหน้าแบบตามสบายเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ Ammy ก็สิใส่ไม้คลึงเป็นจั่งซี้พี่น้อง เฮ็ดเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็เตรียมอบเลยจ้ะ แล้วจั่งมาเบิ่งตอนมันสุกนะจ๊ะพี่น้องจ้า จ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ 20 นาทีค่ะพี่น้อง ก็คิดว่าน่าจะสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ จั่งมาเบิ่งนำกันค่ะ โอ้โห ไอออกฮวนๆ พี่น้อง เบิ่งค่ะ สีสันหน้าตา เป็นตาแซ่บหลายหลายพี่น้อง จ้า ตอนนี้ก็กะอุกกะอักแหน่จักหน่อยจ้ะ เพราะว่าว่าสิถ่ายรูปเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อนค่ะ ดึงออกมาจากเตาอบใหม่ๆ โอ้ย กลิ่นหอมห่วยๆ ค่ะ มื้อนี้เฮ็ดพิซซ่าใส่ไส้กรอกฝรั่งค่ะ แล้วก็แอบใส่เห็ดแชมปิญญองไปนำเนาะจ้ะเนาะ บ่มีชีสคือว่านั่นล่ะจ้ะ กะแต่ว่าสูตรนี้ก็แซ่บคือกันจ้ะ นี่จ้าเพื่อนๆ พิซซ่าโฮมเมดของเฮาเนาะค่ะเนาะ Ammy ใส่เห็ดแชมปิญญองลงไปเนาะค่ะ มักหน้าใดก็แต่งลงไปเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาอบพิซซ่าขาวต่อจ้ะ
จ้า ตอนนี้กะเฮ็ดถาดที่สองค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ พิซซ่าขาวเนาะค่ะ หรือว่าพิซซ่าใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ แต่งหน้าไปแล้วก็ใส่ส้อมจิกจิกจิกลงไปเพื่อบ่ให้เกิดฟองอากาศขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปอบนำกันจ้า 5 นาทีผ่านไปจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นฟูค่ะ จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว Ammy ก็สิเปิดเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ไอออกฮวนๆ จ้ะ โอ้ สุกแล้วค่ะ นี่ละค่ะ ไหม้นิดหน่อย แต่ก็โอเคค่ะ เพราะว่าสามีเพิ่นมักกินแบบกรอบๆ เนาะค่ะเนาะ ฮ้อนๆ เลยพี่น้องนี่ ฮ้อน มาจ้าพี่น้อง มากินพิซซ่านำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้กินพิซซ่าขาวกับพิซซ่าแดงค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ